สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศหิมะค่ะ ลบสิบสององศาพี่น้อง เมื่อกี้เห็นลุงกินน้ำจะถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่ง ลุงกินน้ำพี่น้อง แม่สมก็เพิ่งเคยเห็นลุงกินน้ำบนหิมะ อ๋อลุงกินน้ำ อีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนั้นค่ะ ไม่ค่อยชัด มีคนตกปลาพี่น้อง มีคนตกปลาใต้น้ำแข็ง อ่าทะเลสาบน้ำจืดก็สามารถเดินได้แล้วค่ะ เดินบน เดินบนน้ำได้แล้วเนาะค่ะ ก็เห็นเพื่อนบ้านเพื่อนขับรถไปบนน้ำน้ำน้ำแข็งแล้วค่ะ แต่ว่ากับ ถ้าหาดีก็รอสักพักค่ะพี่น้อง คิดว่า น้ำแข็งยังทันได้หนาปานใดค่ะ บรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ลบสิบสององศาวันอาทิตย์ วันที่ สาม ธันวานะคะ เห็นลุงกินน้ำแล้วอยากถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่ง บ่เคยไล่ค่ะ เอาบรรยากาศลุงกินน้ำบนหิมะให้เพื่อนๆเบิ่ง มื้อนี้หนาวสุดก็ลบสี่องศาค่ะพี่น้อง อาทิตย์ที่แล้วนี่ อ่า ลบยี่สิบห้าองศาเลยค่ะ หนาวก็ช่องฟิตเนาะค่ะ ช่องฟิตแค่ ลบสิบแปดองศาพี่น้อง อุ้ยยังมีลุงอยู่ ลุงกินน้ำ ดอกไม้หิมะ มีหิมะก็ดีอย่างค่ะ อ่า มันบ่เปื้อน <laughs> เด็กๆเล่นมันบ่เปื้อนเนาะค่ะ อืม ถ้าบ่เกินลบเจ็ดองศากำลังดีค่ะ ใส่เสื้อผ้าหนาๆ ใส่เสื้อผ้าหนาๆ อ่า ออกมาเดินสูดอากาศสดชื่นดีค่ะพี่น้อง วันอาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วแม่สมก็บ่ได้มา เพราะว่าอากาศมัน ลบยี่สิบห้าองศา คิดว่าบ้านคงหนาวโพดค่ะ บ่ได้กลับมาอุ่น บ่ได้กลับมาจุดฟืนนะคะ ย่านนอนบ่ได้ อาทิตย์ที่แล้วเลยบ่ได้มา บ่ได้กลับมาสองอาทิตย์แล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ลุงกินน้ำเดี๋ยวพาเดิน พาเดินบนทะเลสาบ เดินยากแน่เพราะว่า อ่า หิมะหนา หนาถึงอันนี้แล้วพี่น้อง เกือบถึงเข่าแล้ว บ่เคยไล่ บ่เคยไล่กับเพื่อนๆบ่เคยไล่ ค่ะ ลองไล่ให้เพื่อนๆเบิ่ง เห็นลุงหายไปไปยังมีลุงอยู่พี่น้อง สองฟังเห็นไหม แม่สมกับบ่เคยเห็นเลยพี่น้องนี่ บ่เคยเห็นลุง ตอนมีหิมะบ่ได้สังเกต เคยเห็นลุงกินน้ำแต่ตอนแบบ ฝนตกฝนลิ้นนะสิแม่พี่น้อง นี่ เพิ่งเคยเห็นพร้อมพี่น้องเลยล่ะ ถัดลงไปนี่ก็เป็น น้ำได้พี่น้องนี่หน้าฮ้อนจะเป็นน้ำเป็นชายหาดชายไอ้นี่แถวนี้ แถวนี้มันก็บ่เลิกหรอกค่ะ ตะกี้ก็มีต้นอ้อน้ำเต็ม สองอาทิตย์ที่แล้วแม่สมมาไถออกค่ะ เอาเครื่องไถหิมะไถไถไถออก เพราะว่าหน้าฮ้อน น้ำแข็งละลายไปมันสิได้เบิ่งโล่งนะ ต้นอันนี้แม่พี่น้องมันลาย เฮ็ดให้วิว เฮ็ดให้วิวบ่งามหน้าฮ้อน อันนี้อีหยังเนี่ยห้อยหยังน้อเนี่ย ห้อยกวางป่าพี่น้อง กวางหมูเนี่ย ห้อยเท้ากวางหมู ครับ กวางหมูหรือกระต่าย ถ้าเป็นกระต่ายมันจะเป็นสามจุด เห็นไหม นี่เพิ่นเดินไปลัดไปฟังคน อาจจะเป็นกวางค่ะถ้ากระต่ายเนี่ยเขาจะกระโดดเป็นช่วงๆน่าจะเป็นกวางพี่น้องนี่มีแต่ห้อยเท้าสัตว์เด้พี่น้องนี่ ถ้ากระต่ายน่าจะนี่จะเป็นร้อยกระต่ายนี่ ถ้ากระต่ายจะเป็นห่างๆจังซี่ค่ะ สามจุดอันนี้เป็นกระต่ายแล้วนี่ ถ้าเป็นกระต่ายจะมีสามจุดจังซี่ หรือว่าอาจจะเป็นกระต่ายกระโดด เพื่อนบ้านนะ บ้านพักตากอากาศเพิ่นก็อยู่ข้างๆบ้านแม่สม เพิ่นมาแต่เสาร์อาทิตย์ค่ะ บาง บางเทื่อก็นานๆมาที เพิ่นตกปลาอยู่เพิ่นพี่น้องตกปลาใต้น้ำแข็งเพิ่นใส่ เพิ่นใส่เครื่องเจาะน้ำแข็ง ตกปลา นกก็มี นกหงส์ส่วนมากก็อพยพไปทาง เยอรมันเดนมาร์กทั้ง ทางที่บ่หนาวปานนี้แหละค่ะ เหลือสัตว์เหลือ บ่กี่ชนิดดอกพี่น้อง เหลือแต่สัตว์ประจำถิ่น นก นกประจำถิ่น หงส์ก็หนีหมดแล้วพี่น้องหงส์หนี อ่ากลับมาใหม่พุ่นละช่วง หิมะละลายเกือบหมดพุ่นละ ห้อยรถเพิ่นมาอยู่พี่น้อง ห้อยรถเพิ่นขับรถวนเบิ่งอยู่ เพิ่นขับเบิ่งว่ามัน น้ำแข็งแข็งไป ไต่ลงไปนี่เป็นน้ำเด้พี่น้องนี่ประมาณตรงนี้ก็ประมาณบ่เลิกปานใด น่าจะประมาณบ่เกินสองเมตรตรงแม่สมเดินอยู่นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำแข็งใต้หิมะไปนี่ก็ น่าจะทันได้หนาปานใดพี่น้อง น่าจะบ่ถึงสามสิบเซนหรอกบ่ถึงยี่สิบเซนหรอกค่ะ ความหนาแต่ว่าก็เดินได้ แต่ว่าก็ห้อยรถ มาขับแล้วค่ะ อาจจะรถบ่ใหญ่ปานใด ถ้าน้ำแข็งหนาคักๆนี่รถขนไม้แล่นได้เพิ่นเด้พี่น้อง เกาะแต่ละอันแต่เพิ่นตัดไม้ช่วงหน้าหนาวนี่ เพิ่นแล่นบน น้ำแข็งนี่แหละ ช่วงไหนเพิ่นคิดว่ามันหนา มันหนาบ่พอเพิ่นก็สูบน้ำใส่ อันนี้แฟนแม่ส้มเฮ็ดโคมดอกพี่น้องนี่แล้วเอาเสาสามอันเฮ็ดโคมไฟไว้โคมไฟแล้วหาย หลุดไป เกือบสิบปีแล้วแล้วเฮ็ดโคมไฟในน้ำไว้พี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเพื่อนบ้านตก ปลาอยู่ เห็นบ่คะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งซูมได้บ่ มันเคยไล่ ได้ละนี่ค่ะเห็นบ่ เพิ่นตกปลาอยู่ เห็นไหม ตกปลาใต้น้ำแข็ง จากคนหนึ่งคนสองคน สามคนพี่น้อง สองสามคน ลุงกินน้ำหายไป ฟังนี่ยังมีอยู่ลุงกินน้ำ ได้ละ นี่ นี่ซูมเห็นบ่ อันในกล่องบ่เห็นอ่ะ ตรงไหนตรงนี่ ลุงกินน้ำอย่างนิดอยู่เมื่อกี้มองมาจากบ้านเห็นสองฝั่งเลย นี่ค่ะ นั่นบ้านไว้สมเนาะค่ะ บ้านนี้พักตากอากาศ นี่ค่ะ จุดฟืนอยู่พี่น้องควันเลยพี่น้อง บนหลังคาเป็นควันไฟ ควันปองไฟค่ะ อุ่นบ้าน เมื่อนี้ตอนเย็นก็เข้าไปในเมืองค่ะ บรรยากาศลบสิบสององศา หนาว แต่ว่าอ่ะถ้าช่องแช่แข็งช่องฟิตแช่แข็งนี่ลบสิบแปดนะคะ มันเป็นช่องธรรมดาเด้พี่น้องตู้เย็นธรรมดานี่ เจ็ดองศา ตู้เย็นที่เขาใส่นมใส่อย่างช่องธรรมดาเจ็ดองศา ถ้าเป็นช่องฟิตแช่แข็งเฮ็ดน้ำแข็งเฮ็ดหวานเย็นแข็งๆลบสิบแปดนะคะ ฟินแลนด์ในหนาวก็ช่องฟิตพี่น้องอาทิตย์ที่แล้วผ่านมาในลบยี่สิบห้า มี มีบางวันลบฮอดสามสิบกว่าก็มีพี่น้องเอ้ยหนาว ลบสามสิบเนี่ยออกมาบ่ได้เพราะ ห้านาทีดอก <laughs> บ่เกินสิบ อุ่นรถก่อนพี่น้องจะไปใส่ก็ อ่าในในรถมีฮีตเตอร์เนาะค่ะ กดอันอุ่นรถก่อนครึ่งชั่วโมง พอถ้าออกนอกบ้านมาในแล่นมุดเข้าไปในรถเลยพี่น้อง เออ ทรมาน อันนี้แม่ส้มไถอันนั้นออกไถต้นหญ้านั่นออก แล้วเสียวให้เบิ่ง ใต้นี่เป็นน้ำแข็งนี่พี่น้อง ใต้หิมะ อันนี้มันทันได้แข็งดีนะใส่มันน้ำแข็งมันบ่หนา น้ำแข็งมันบ่หนามันก็เละเป็นคล้ายมีน้ำผสม ต้องใส่มันหนาบ่กี่เซนดอกค่ะน้ำแข็ง ถ้ามันหนาคักๆเนี่ยมันจะเป็นแข็งๆปักๆเลยอันนี้มันทรงคล้ายๆมีน้ำผสมน้ำเจียมเนี่ยเห็นไหม นี่ เจาะลงไปใต้นี่ก็เป็นน้ำเลยค่ะ แต่ตรงชายหาดนี่มันบ่เลิกดอก ทะเลสาบหน้าบ้านแม่สมนี่เลิกสุดก็แค่ เก้าเมตรพี่น้อง เก้าเมตร แค่ท่าน้ำตรงเกาะทะเลสาบตรงนั้นจะเลิกสุด อ่า ยี่สิบเมตรค่ะตรงเกาะที่ว่าเป็น บรรยากาศดีๆเป็นบังกะโลแม่สม ที่เคยลง ค่ะ คลิปไปค่ะที่ว่าบางเทื่อแม่สมไปเก็บเห็ดอยู่เกาะ ตรงนั้นจะทะเลสาบใหญ่กว่า เรือผ่านไป รัสเซียเรือใหญ่แล่นผ่านได้อันนี้เป็นทะเลสาบน้อยๆนะคะ แล้วก็มีห้วยตรง ทะเลสาบน้อยๆตอนนี้แหละค่ะ แล้วก็มีตรงห้วยตรงนั้นค่ะห้วยตรง เลาะๆต้นไม้ตรงนั้น ห้วยไหลลงไปหาทะเลสาบใหญ่ ของเกาะแม่สมอีกที บรรยากาศให้เพื่อนๆดูไม่ได้มาทักทาย เดี๋ยวแม่สมก็จะเริ่มเฮ็ดงานแล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดงาน ผู้ช่วยพยาบาลที่เก่าดอกค่ะอยากเปลี่ยน หาประสบการณ์ใหม่ บ่ได้มาทักทายแม่สมจบบัญชีนะคะ อยู่เมืองไทยนี่จบปริญญาตรีบัญชีพี่น้องเฮ็ดงานบัญชีอยู่เมืองไทย อ่า มาฟินแลนด์ก็มาเรียนภาษาต่อ เรียนภาษาแล้วก็เรียนสายอาชีพ จบสายไอ้ ถ้าภาษาฟินแลนด์เอิ้น โกตินโกดินหัวตยาค่ะ เป็นคล้ายๆพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลไปดูแลผู้เฒ่าตามบ้านค่ะ แล้วแม่สมก็ทำงาน ผู้ช่วยพยาบาลนะคะ ดูแลผู้เฒ่าอยู่บ้านพักคนชรา ทำมาได้ สองปีกว่าพี่น้อง แม่สมก็เลยออก จากผู้ช่วยพยาบาลวันที่ เก้ามิถุนาค่ะ <coughs> อยากหาประสบการณ์ใหม่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดความสะอาดก็เคยเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดความสะอาดโรงพยาบาลประมาณสามเดือนช่วงจบใหม่ๆให้ได้ได้งานผู้ช่วย พยาบาล แม่สมกะ ทำความสะอาดโรงพยาบาลกันสามเดือน ช่วงฝึกงาน ช่วงปิดเทอมอย่างก็มีเฮ็ด งานทำความสะอาดอยู่ค่ะแล้วก็ฝึกงานดูแลผู้เฒ่าฝึกงานทำความสะอาดเฮ็ดอาหาร อ่า ตอนใน <coughs> ตอนเรียนสายอาชีพครูก็สอนทำความสะอาดทุกอย่างนะคะ สอนผสมน้ำยาสอน ทำความสะอาดแล้วก็ต้องทำความสะอาดโรงเรียนโรงเรียน อ่า อาทิตย์หนึ่งเฮ็ดจากมือทุกวันพุธค่ะ ก็เลยซื้อบ้านก็เลย บ่ค่อยย้านปานใดค่ะ เพราะว่ารู้วิธีทำความสะอาดแน่อยู่ ออกงานมาวันที่เก้าเนาะค่ะเก้ามิถุนา แล้วก็พักประมาณ บ่กี่อาทิตย์ สองอาสามอาทิตย์แม่สมก็ไปเฮ็ดงานสวนนะคะที่ลงให้เพื่อนๆเบิ่ง สวนมะเขือเทศสวนผักต่างๆค่ะ เพราะว่าอนาคตแม่สมอยากปลูกผักนะคะ อยากปลูกผักปลูกหยังแม่สมคงบ่ <coughs> คงบ่เป็นคงบ่อยากคงบ่อยากเฮ็ดงานผู้ช่วยพยาบาลค่ะ อยากเฮ็ดของเจ้าของปลูกผักปลูกดอกไม้ค่ะ แม่สมเลยออกไป เรียนรู้หาประสบการณ์เฮ็ดงาน เฮ็ดงานสวนมะเขือเทศอยู่สองเดือนเนาะค่ะ สองเดือน พอตอนหยุดงานมะเขือเทศก็มาทำความสะอาดบ้านต่อค่ะตอนนี้บ้านก็เริ่มจะ เข้าที่เข้าทางแล้ว ตอนนี้แม่สมก็เริ่ม เขียนใบสมัครงานไปอยู่เนาะค่ะก็เขียนไปหลายหม่องอยู่ ตอนนี้คนตกงานก็หลายอยู่พี่น้องเขียนไปเป็นสิบหม่องค่ะได้ได้ <laughs> แต่ว่าแม่สมจะเน้นร้านอาหารทำอาหารเฮ็ดเบเกอรี่สิค่ะ มันก็เลย เขาจะเอาแต่คนจบสาย เฮ็ดไอ้ ขนมเฮ็ดเบอร์ไอ้เฮ็ด เบเกอรี่มาโดยตรงแม่สมเป็นแค่ผู้ซอยมาเนาะค่ะ บางทีคนฟินเขาก็บ่มั่นใจ ต่างชาติปานใด อืม เพราะว่าอยากเฮ็ดอาหารเฮ็ดขนมเฮ็ดอิหยังเพื่อมีประสบการณ์เพื่อได้มาเฮ็ดเองค่ะ แม่สมก็เลยหางานประมาณนี้อยู่ ถ้าว่าถ้าอาจบ่ได้อีหลีก็อาจจะเฮ็ดทำความสะอาดโรงแรมพี่น้อง <coughs> มื้อนี้อาจจะยื่นทำความสะอาดโรงแรมไป กันเทื่ออนาคตอยากไปเปิดบังกะโลน้อย บ้านพักคนชราอยู่เมืองไทยค่ะ อยู่เมืองไทยแม่สมก็มีสวนอยู่เนาะค่ะ แม่สมมีสวนแม่สมปลูกป่ามีสวนผลไม้อยู่เมืองไทยให้พี่สาวดูแลอยู่ ก็เลยอยากเรียนหลายๆอย่างค่ะพี่น้อง เพื่อว่า อนาคตจะได้มีลู่ทางนะคะ แล้วก็บ่อยากเฮ็ดงาน ยังบ่อยากเฮ็ดงานดูแลผู้เฒ่าเถอะค่ะเพราะว่า อ่าเดือนเมษาเดือน แม่สมก็เริ่มจะกล้า พันธุ์นะคะ กล้าพันธุ์ผักต่างๆ หน้าร้อนแม่สมจะลองปลูกผักขายเองเบิ่งเบิ่งก่อนค่ะก็เลย บ่อยากได้งานประจำ ก็เลยบ่อยากได้งานดู ดูแลผู้เฒ่าก็เลยหางานชั่วคราวก่อนค่ะ แต่ว่าก็อยากได้งานที่ว่าเราได้ความรู้นำค่ะบ่แม่นว่าอัน บ่บ่บ่แม่นว่าได้แต่เงินแบบว่าอยากเออได้เงินหน่อยแต่ว่าเราได้ความรู้เพื่อว่าเรา เอาไว้ ประกอบอาชีพ เอาไว้เฮ็ดของเจ้าของในอนาคตค่ะพี่น้องอืม นี่เนาะค่ะ แวะมาทักทายเพื่อนๆ เห็นลุงกินน้ำแล้วอยากถ่ายให้เบิ่งสันดอก ยังยังอยู่ ในกล่องอาจจะไม่เห็น ยังยังเป็นเสาอยู่ นี่ล่ะมันมีขากล่องเลยตั้งพูน ใส่ชุดป่านว่าไปหน้าซาบ่เหรออันนี้ใส่ชุดแฟนนั่น <coughs> เป็นวัด ใส่ชุดนี้มันก็บ่หนาวดอกพี่น้อง ชุดเดี๋ยวไทยเบิ่งอีกแค่นึง ได้ละ หันกล้องจังได <laughs> มือก็หนาวเย็น เอา หนาวไหลกล้องไปเฮ็ดงานบ่ <laughs> เอา นี่พี่น้องน้ำหมวกกันมา ปานสิงโต <laughs> นี่ค่ะ บ่หนาวดอกชุดพี่น้องทางไหนก็มีเสื้อผ้าอีกตั้งหลาย ชุดปานว่าน ไปนาซามันเป็นชุดหมีไหม นี่ บ่หนาว ลบสิบสองยังบ่ปานใดใส่ชุดหนาๆสิค่ะ แต่ว่าก็หนาวมือค่ะหนาวแต่มือเลยล่ะ เอาถอดถุงมือออกมากดปุ่มเนาะ <laughs> ถุงมือ ถุงมือค่ะถ้าใส่ถุงมือไปเดินไปค่ะ บ่หนาวหนาเขาเนี่ยบ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเขาหายใจออกมาเขามีออกซิเจนพี่น้อง ออกซิเจนออกมาจากจมูก อากาศความร้อนออกมาจากร่างกายเขามันมาโดนน้ำมันก็อุ่น ลบสิบสองนี่บ่เป็นได ลบสามสิบเนี่ยโอ้ย อยู่บ่ได้พอสิบนาที โอเคค่ะ แวะมาทักทายเพื่อนๆบอกน้ำเพื่อนๆโอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะเพื่อนๆเนาะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะเอาความสดชื่น ความเย็นมาฝาก <laughs> สวัสดีค่ะ ข่อยสิปิดมองได้ล่ะข่อยบ่ก็บ่เคยไล่ ได้ล่ะ กดปุ่มจังไดเนาะบัดเนี่ยเฮ็ดบ่เป็นบัดเนี่ย ได้บ่ กดปิดจังไดวะ บ่เคยเฮ็ด เอา ข่อยก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ไหนล่ะ กดปิดหม้องนี้บ่ ปิดหม้องหน้าต่างนี่บ่ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ อะไรวะ <coughs> เมืองหน้าบ้าน <laughs> เมื่อกี้กดไปพอเฮ็ดเป็นแน่แล้ว เนี่ย หน้าบ้านนะพี่น้องนั่นนี่ มองสิปลูกผักก็มีแต่หิมะแหละพี่น้อง ผักเคลแม่สมกะกระต่ายมากิน แต่ว่าแม่สมกะเก็บ อ่าไปแค่แช่แข็งไว้ถ้าปั้นสมูทตี้บางส่วนแล้วค่ะ อันนี้ เพื่อนบ้านเพื่อนมาเก็บหิมะให้นี่เพื่อนกองไว้นี่ ห้อยรถแทรกเตอร์ เพื่อน เก็บเงินด้วยครั้งละสิบยูโรพี่น้อง สามร้อยแปดสิบสามร้อยเก้าสิบ อันนั้นเป็นสวนบลูเบอร์รี่แม่สมค่ะ ตรงนู้น เอาตะข่ายล้อมไว้อย่างสั่นกระต่ายมันกิน อันนี้เป็นผักเคลดอก แม่สมลีเอาอัน ใบมันแล้ว แต่ว่าปุ่มอันกลุ่มนี่จงไว้ให้กระต่ายกิน <laughs> ก่อนหน้านี้ห้อยมีห้อยกระต่ายมากิน ผักเคลพี่น้องเนี่ย ผักเคล แข็งกระเด้อ เคล พาไปเบิ่งในโรงเรือน บ่ได้เอาไอ้ บ่ได้เอาพลาสติกออกจากโรงเรือน บ่เย็นมือ บริเวณนี้ก็เป็นหม่องแม่ส้มปลูกผักปลูกอย่างนั้นนะ หิมะ ชั่วสิปลูกได้อีกกับพี่ วันที่หนึ่ง มิถุนาพุ่นละค่ะจังออก ปลูกนอกนอกโรงเรือนได้ เพราะว่า พฤษภาก็ยังมี ไอ้ หิมะยังมีติดลบอยู่บางวัน ลงปลูกผักแม่ส้มพี่น้อง ที่เคยถ่ายให้เบิ่งเนี่ย ข้างในดินก็แข็ง มันจะมืดแน่เพราะว่า ข้างบน หลังคามันมีหิมะคลุม นี่ค่ะ ลงปลูกผัก อันนี้เป็นเตาอุ่นเนาะค่ะ เตาอุ่นน้ำร้อนจุดฟืนนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์ก็มีไปเก็บไปไว้ อีกเต็นท์อีกอันนึงตรงพุ่นสีเขียว หนาว ปลูกยังไม่ได้ดอกเพื่อนๆตอน ปลูกได้อีกทีกับมิถุนาพุ่นละเอาออกนอก เอาออกนอก โรงเรือนนะคะ แต่ว่าพฤษภาก็ยังปลูกในโรงเรือนได้อยู่ค่ะ ถ้ามี อุปกรณ์การอุ่นเนาะค่ะ นี่บรรยากาศให้เบิ่ง รอบๆบ้าน ตรงพื้นอ่าหลัง พุ่นไป แม่สมว่าจะทำสวนนะคะตัดต้นไม้ลงอยู่ อันนั้นเป็นกองขยะพี่น้องกองตรงนั้น เป็นขยะที่ว่าเอามาจากบ้านทันล่ะ เอาไว้ถ้าเผา น่าจะเผาช่วงอ่า ช่วงพฤษภาค่ะ เพราะว่าแม่สมจะเฮ็ดโรงปลูกผักไม้ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้โรงใหญ่ เอาใส่เป็นเชื้อเพลิงนะคะ ตอนแรกลองเผาเบิ้งแล้วสิบถุงค่ะ ก็ใหม่ดีอยู่ก็เลยคิดไปคิดมาเอาไว้ถ้าจุด เผาให้โรงเรือนปลูกผักเนาะค่ะ ช่วงพฤษภาจะจะรีบปลูกผักก่อนค่ะ ปลูกในโรงเรือนก่อน แล้วก็จุดจุดอ่าให้ความอุ่นเอาค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ เอาบรรยากาศให้เพื่อนๆเบิ่งบรรยากาศหิมะ แวะมาทักทายเพื่อนๆ หลังคาก็คลุมไปด้วยหิมะค่ะ บ้านอยู่นี่ต้องเฮ็ดให้แข็งแรงพี่น้อง ผนังบ้านก็ต้องหนา ต้องมีอ่ะอหย่าง วัสดุกันความอุ่นค่ะ หลังคาก็ต้องแข็งแรงต้องรับรับน้ำหนักหิมะได้ตารางเมตรละอย่างหน่อยสองร้อยกิโลค่ะ เพราะว่าหิมะมันหนัก ถ้าหลังคาบ่แข็งแรงหิมะจะ อ่าหลังคาจะถล่มลงมานะคะ เพราะว่าตามกฎหมายจะต้อง เฮ็ดให้หลังคาแข็งแรงรับน้ำหนักได้ ตารางเมตรละอ่า สามร้อยกิไอ้สองร้อยกิโลกรัมค่ะ นี่ค่ะ เพราะฉะนั้นสร้างบ้านอยู่ฟินแลนด์เนี่ยใช้เงินหลายกว่าบ้านเฮาค่ะ ต้องใส่ผนังหนาๆใส่ฉนวนกันความหนาวค่ะ ค่าจ้างค่าสร้างก็แพงค่ะ ส่วนมากฝรั่งถ้าไผเฮ็ดเป็นกะ ส่วนมากฝรั่งจะเฮ็ดงานจั่งซี้เป็นนะคะ เพราะว่าค่าจ้างแพงเขาซ่อมอิหยังเป็น เวลาบ้านพังท่อน้ำพังเขาก็ จะซ่อมเองค่ะ เพราะว่าจ้างแพงมากค่ะพี่น้องค่าจ้างแพงกว่าบ้านเฮาค่ะ นี่ค่ะ โอเคนะคะบรรยากาศให้ดู หิมะ ปานทรายแหละพี่น้องนี่เป็นผงคือทราย เป็นรูปใบ รูปใบสโนว์บอลก็บ่ได้เด้ค่ะ เพราะว่ามันบ่เกาะกันมันเป็นคือทรายมันบ่เกาะ ต้องให้ประมาณเท่าไหร่ล่ะ ศูนย์องศาหรือจั่งใดจั่งให้มันเริ่มกลายเป็นบวกมันจึงจั่งสิปั้นเป็นรูปนั้นรูปนี้ได้ ตอนนี้ยังกลับเป็นทรายค่ะ แต่ดีอย่างลูกเล่นบ่เปื้อน ถ้าบ่เกินลบเจ็ดองศานะคะ โอเคค่ะ ส่ำนี้แหละค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เข้าไปในบ้านกันหนาว สวัสดีค่ะ